หุ่นกันเราจะกินผักผลไม้
อันนี้คือไม่ อันนี้คือ
ไม่มันคือผลไม้อะ
อันนี้คือลดหุ่นไม่ได้ เพราะว่าถ้าอันนึงอ่ะ เท่ากับกินข้าวหลายถ้วย
ไม่ ไม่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 มันคือผลไม้ตัวคิดซะอย่างนี้ อืม
หรอ
อืม
อะไรอ่ะ
จริงๆเรามีน้ำสลัดกับสลัดผักนะ
ไปเอามาดิ
ดูดีปะอืมเราไปกินตอนเช้า เขาตอนเช้าเราตื่นสาย เขาตื่นมาเขาจะได้กินสลัดผัก
แต่เห็ดทอดนะ
มันคือผัก
อืม นั่นแหละ ใช่ มีอะไรกินอีก
ทุเรียนภูเขาไฟ ตัดสินใจซื้อแพงมาก ขีดละร้อยห้าสิบ
ร้อยแปดสิบ
อืม ขีดละ แพงมาก
ขีดละร้อยแปดสิบแต่ว่าฝรั่งร้อยหนึ่งแพง
อืม
อะโวคาโดแปดสิบบาทแพง แต่ทุเรียนร้อยแปดสิบไม่แพง
อืม กินผักผลไม้จะได้ไม่อ้วน ไหนเขาคุกว่าอะไร
คุกกับผงปาปริก้า
ไม่เห็น
อุ้ยมันหก
เป็นไง
ยังไม่หืออ่ะเดี๋ยวเอาใหม่
มันไม่อร่อยค่ะ
ยังไม่ว้าว มากินตรงแบบ ตรงที่มันแถมมาหน่อยนึงอ่ะ เหมือนมันยังอ่อนอ่ะ ลองชิ้นใหญ่สิ ทำไมสีมันอ่อนจัง ไม่มีกลิ่นเหรอ
อืม
ทุเรียนอ่อนปะเนี่ย
ทุเรียนศรีสะเกษ ใครอยู่ศรีสะเกษเออมีพี่ที่มาจากศรีสะเกษเอาเงาะมาฝากเงาะอร่อยมากยังไม่ได้กินมันก็คือผลไม้
โอ้ยผมอะ เปื้อนตรงนี้หมดเลยเมื่อกี้
ชิมเลย อร่อยไหมมันยังไม่แบบ
มัน มันยังอ่อนอยู่อะ
หรอ
โอ้แต่เนื้อมันฟูแล้วนะ อ่อนไหม อืมของเราอ่อน
มันก็แบบนี้หรือเปล่า
หรอ
มันจะไม่มีกลิ่นนะทุเรียนทุเรียนภูเขาไฟอ่ะ
มันไม่กินนะ หรือว่ามันรสนี้วะ ไม่เคยกินที่พี่ๆเขาส่งมาให้อร่อยกว่านี้อะ
อืม มันเป็นทุเรียนหนุ่ม
เรียนหนุ่มมาแล้ว
ทุเรียนยังไม่แก่ แล้วมันก็เหี่ยวอ่ะเปล่า
เหมือนปอกตอนมันดิบแล้วก็ บ่มในกล่องให้มันสุกอะ
อืมอืม อืม ยังไม่ว้าว ยังไม่ว้าวถ้าพี่พี่พี่ซื้อมาให้
มันไม่ มันไม่หวานอะทุกคนมัน
อืม
มันสุกแหละเนื้อมันสุกแหละ
อืม
แต่เหมือนบ่มแก๊สอะมัน
อืม มันทุเรียนหนุ่มอ่ะ
ของก็จะขายกินก็จะกินไรก็จะไล่เอ้ย
อืม ยังไม่ได้ที่
อืมเสียดาย
ตั้งแปดร้อย แพงมาก ตัดสินใจซื้อเพราะว่าอยากกินมาก
ทุเรียนมันเริ่มหายากแล้วอะ
เนี่ยลองดูภูที่เราเลือกมาสิ
อืม
มันอาจจะคนละลูกหรือเปล่า ภูนี้ประมาณ สี่ร้อยบาทมั้ง เฉพาะภูนี้ภูเดียวอะ
เบอร์คุณนี้กับเมื่อกี้อะสี่ร้อย
ก็สี่ร้อยไงภูเนี้ย
คุณนี้กับอันเนี้ยกับที่ตัวกินไปอะ
ก็ใช่ไงสี่ร้อยไง
ไม่ว้าวอะอันเนี้ย
ชิมก่อนนะว่ามันได้ไหม
ชิมของตัวสิ อันนี้เป็นไง
แย่กว่าอันแล้ว
อุ้ย เอาซะไม่กล้ากินเลย เหรอ บ่มแก๊สมาป่ะ ไม่ไม่ไม่ ลองชิมอันนี้ไหม
ไข่เค็มทองยังอร่อยกว่าอีกอะ
อืม
แปดร้อยบาท
ไม
ผิดหวัง
่
ผิดหวังแต่ก็ต้องกินให้หมด